สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องปาล์มด้วยจ้า คุณย่าเฮ็ดอิหยังน่ะ
สวัสดีค่ะ มาสำรวจแอร์ เพิ่นมาติดแอร์พอดีค่ะ ขอบคุณแม่ๆ ที่ซื้อแอร์ให้บักหล้าด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ย่ากับบ่มีแนวสิย่าก็ขอบคุณและย่าก็บ่ฮู้ดอกว่าจักซื้ออีหยังจังใดเนาะ ย่าขอเว้ารวมดีกว่า ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ ที่ซื้อแอร์ให้บักหล้า อันแม่ๆ ทั้งหลาย ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ให้บักหล้ามาส่ำใดก็ให้แม่ๆ คืนไปพันเท่า ให้ได้หลายกว่าบักหล้า ให้ร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคน ย่าก็จะสิเว้าหยัง ถ่ายไปให้แม่ๆ เบิ่ง น้องปาล์มถ่ายเพื่อเด้อ
หรูหรา
นะ ย่าก็เตรียมพวกที่สิเอาไว้ขึ้นเฮือนเนาะค่ะ มันจะกระแหลกเนาะ ไปอันเตรียมผ้าหอกผ้าห่ม เดี๋ยวก็สิไปซื้อพวกไอ้เครื่องเฮือนออกเป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย เป็นหมอนเป็นหยังนะ เครื่องขึ้นเฮือน แล้วก็ย่าก็สิเตรียมไว้นั่นล่ะ ฮอดมื้อนั้นมาหาย่าอันคิดหยังบ่ทัน คิดอันใดย่าก็สิเตรียมไว้ซะก่อน อันนี้ก็คลุมไว้ บ่คลุมบ่ได้ อันนั้นขี้เกียจ
ฝุ่น
บ่คลุมมันขี้เกียจนำหมู่นี้ก็ฝุ่นเดียว มื้อวันที่ 3 พุ้นล่ะ แต่ก็เฮ็ดความสะอาดก็เฮ็ดไปคู่มื้อแหละค่ะ แต่ว่ามื้อวันที่ 3 ย่าก็สิเฮ็ดอีกเทื่อนึง แต่ก็เฮ็ดปัดกวาดคู่มื้อนั่นล่ะ แล้วก็ให้ลูกๆ หลานๆ เขามาปัดมาถูคู่มื้อนั่นล่ะ
ค่ำแล้ว
ที่นี่ สิพาไปเบิ่งปูผิงไฟ พากันอันย่าก็ได้อาบน้ำบอกว่าอยู่เฮ็ดเวียกหาใจแล้ว
หนาว
เมื่อออกมาเดี๋ยวพ่อออกมา เดี๋ยวมาถ่ายอันที่ให้ขอบคุณแม่ที่ซื้ออันแอร์ของเรา ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเราไปเบิ่ง
แม่อะไรเอิ้นว่าหยังกันนะ
เขาเอิ่นอีเกิง
อีเกิง
ลูกคอยลูกอันน้องปลาบ่ฮู้จักอันเดือนพี่น้อง บ่ฮู้จักเดือนเป็นจังใดฮู้จักแต่อีเกิง
จำชื่อบ่ได้
นี่พลังคืนงาม
ในนี่สว่างในกล่องมันสว่างมันบ่
ว้าย คุณบรรยากาศ
ยามแลงแลง
ตอนแรง6 โมงแรงบ่น้องปลา6 โมงแรงบ่ตอนนี้
ฮะ
เป็นจังซี่ซุมื้อผิงไฟสิพี่น้องเอ้ยซุมื้อ เห็นหมากกระทันนั่นเห็นหมากกระทันหน่อยคุณหอดมะนะมะนะมากินแก้ว
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าไปเบิ่งนะครับอย่าไปเบิ่งหน้าผู้คักเลย
ปลูกผิงไฟ อากาศมันหนาวมันเย็น
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยครอบครัวยายามตอนแลงกับหน้าหนาวสิมาร่วมกันกินข้าว ไปจอบเบิ่งอาแคท ไปจอบเบิ่งอาแคทอาแคทเฮ็ดหยัง
หนาว
จอบเบิ่งอาแคทก่อน
เออเออเออ
จอบเบิ่งอาแคทก่อน
กล่องกะ
โอ้คือหกแต่น้องปลาไม่น่าสิจอบเบิ่งอาแคท
ไม่ใช่ไปแล้ว
เอาอาแคทเฮ็ดกับข้าวได้หรือเปล่าอาแคท
อ้าวอ้าว นี่ต้อง
เอาจอบเบิ่งอาแคทเฮ็ดหยังกิน จอบเบิ่งอาแคทเฮ็ด <laughs> คว้าหก
กำลังส้มเซย
คว้าหกนี่แคทแต่บ่เฮ็ดเบิ่งน้องปลาว่าอาแคทยังกิน
ออม
อ้อมยังอาแคทนี่
ออมเครื่องในไก่
อ้อมไก่
แต่ว่าไก่อาจจะน้อยอาจจะเป็นผัก
แกงผักนี่มันแซ่บป๊าดอาแคทเฮ็ดน่ากินว่าแต่มาเลยเฮ็ดน่ากินให้ย่าให้ปู่กินเลยได้นี่
นี่ต้องแบบ
แกงผัก
อืม
เหลือง ออมลาวปลาร้านทอดเอง
สวยสวย
กับอีหยังผัดกะเพรา
ผัดมากิน
ไก่โอ้ผัดกะเพราอันนี้อะไรนะ
ไอ้แค่
เครื่องในไก่
ไม่ใช่
โอ้กะว่ามัน
ป้าเพิ่นมาใส่หม่องๆโอ้ ยเกือบเฮีย
ร้านนี้เอางม
ว่า อีหยังอันนี้
ไอ้ยังนี่
โอ้บักม่วงอาแค่เฮ็ดยำบักม่วงบ่ แต่ยำบักม่วงพี่น้อง ผัดกะเพรามึงดูน้องปาบมาว่างไว้ งุ้มของุ้มไว้ของุ้มไว้
ก็จะมาเหี่ยวแหละ
จังซี่ล่ะครอบครัวยังบ่นั่นแต่ว่าอีหยังกัด ย่าขอขอบคุณแม่ยังเกาะ แม่แสงเด้อค่ะเด้อ ที่ฝากไอ้พริกแห้งกระเทียมโอ้ยบ่แม่นหอมหัวแดงมาให้ย่า
เงี้ย
กินขอบคุณหลายๆค่ะให้แม่ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ เบิ่งอยู่เด้อติดตามบักหลาขอบคุณหลายๆความหักความแพงให้บักหลาขอบคุณหลายๆค่ะ น้องปลาบ่ต้องหันมาทางนี้เด้อเพราะว่ามันย้อยแล้ว
โอ้ยย่อยแล้ว
เดี๋ยวปลาซี่เฮาอยู่ใส่ เดี๋ยวแม่ไม่ได้ย้อยแล้ว ย้อยแล้วย้อยแล้วย้อยแล้ว
อืม โอ้โอ้โอ้
จังซี่แล้วมันบ่มีครัวครัวกับครัวแคบครัวน้อย บัดที่ได้กินอันเฮ็ดอาแคทเฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่พากันกินหมองเด้พี่น้องมักแบบพุ่งพุ่นแล้วกองไฟพุ่นแล้วบัดนี้
ตุ่มกัน
ตุ่มโฮม ตุ่มโฮมพ่อแม่ลูก คอมเมนต์มานะมากก็สิมาแบบนี้ล่ะมากินมาร่วมกันแบบนี้ล่ะ ย่างอีหยังอันนั้นน่ะ
ย่างหมู
ย่างข้อหมู
คอหมู
พอดีละจักหน่อยก็เอาข้าวมาจี้2 ทุ่มจะขึ้นเฮือน
นี่ได้เอามาไหนจ่ายของไปกินของเขา มีเงินใส่หมดแล้ว
เออเลือกเอาโลดเอาตัวแบบไหนตัวน้อยๆนั่นอันน้องนิ่งเอาไปให้อันนั้นแล้ว
แล้วบอกเอาเงินใส่ให้เราทำไง
แม่ปิดคลิป
โอ้ย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ